มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอาแล้วตำรวจพบนางเอกหนัง100 ล้าน และคนอีกนับร้อยสั่งไซยาไนด์จากโรงงานที่ไปตรวจ หลังจากตำรวจมีการตรวจค้นโรงงานย่านลาดกระบังที่พบเลขรหัสนำเข้าจากขวดไซยาไนด์ที่ถูกฝังไว้หลังบ้านแอม โดยพบว่ามีการนำเข้ากว่า 30 รายการอย่างถูกกฎหมาย แต่จากการขยายผลกลับพบว่าหนึ่งในรายชื่อที่สั่งสารไซยาไนด์จากโรงงานดังกล่าวก็คือ ดาราหญิงรายหนึ่ง จากข้อมูลของตำรวจพบว่าดาราสาวรายนี้มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการภาพยนตร์ โดยภาพยนตร์ที่เข้าฉายเป็นของค่ายดังทำเงินได้มากกว่า 100 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลว่าดาราสาวคนดังกล่าว มีการสั่งซื้อไซยาไนด์ไปเพื่ออะไร บิ๊กโจ๊กบอกว่าสำหรับผู้ที่สั่งซื้อไซยาไนด์ทางออนไลน์ต้องมีวัตถุประสงค์ ซื้อไปทำอะไร ตอนนี้เรามีข้อมูลทั้งหมดแล้วว่าใครซื้อไปบ้าง รวมถึงบุคคลที่เป็นดาราด้วย ซึ่งมีบุคคลที่ซื้อไปนับ 100 ราย หากพบพิรุธหรือมีความน่าสงสัยจะเรียกมาสอบสวน หากใครซื้อไปผิดวัตถุประสงค์จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ